ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ໂຊກດີ บ๊າຍບາຍ
<sighs> เฮ็ดเวียกเมื่อย รับสายก็หมดมื้อ อยากกินแนวแบบแซ่บๆกรอบๆจักบาดเด้เนาะ สิเป็นไก่ย่างบ่หรือว่าไก่กรอบ กินกับตำบักหุ่งบ่
อืม เขาก็อยากชาเขียวเย็นเย็นคือสิคักอากาศร้อน
อ้าว แล้วไผสิไปซื้อล่ะ อากาศก็ร้อนก็ร้อน สิไปซื้อบัดนี้
กับเพิ่นหั้นแหละไปซื้ออยู่ร้านขาไก่เซสเตอร์น่ะ
บ่ เขาบ่ไปซื้อ ให้ติลี่หั้นเดะไป
หั้นแหละ
จักแหล้วร้อนก็ร้อน
ต้องให้ติลี่ไป
เต้แหละไปซื้อไก่ย่างนะเขาบ่ไปเลยหมิวหันก็ไปซื้ออั่นพวกตำซะ
บ่เขาบ่ไป
บ่ เอาคันจุเพิ่นบ่ไป
หยุด พวกเจ้าบ่ต้องเถียงกันให้เมื่อยดอก เดี๋ยว เดี๋ยวข้อยสั่ง อั่น ผ่านแอป Ladybug สั่งง่ายสะดวกสบาย ส่งถึงที่
แท้ซั้นบ่
แม่นแล้ว
ใส่เบิ่งแหน่ดู เอ้อ ตำบักหุ่งก็มี เด้ ไก่ทอดก็มี ไก่ย่างก็มี ปั่นชาเขียวก็มี สั่งเลย เอาตัวนี้แหละ
แม่นสั่งเลยสั่งเลย
แม่นสั่งเลยสั่งเลย
ง่ายๆ สะดวกสบาย